เราไม่รู้ว่า วันพรุ่งนี้เราจะเจอกับอะไรบ้าง บางทีสิ่งที่เราคิดไว้ก็ไม่เกิดขึ้น สิ่งที่เราไม่คาดคิดกลับเกิดขึ้น นี่คือความไม่แน่นอนของชีวิต แต่ดวงจิตนี้มักจะหมายมั่น มักจะคาดหวัง คิดว่าจะเป็นอย่างนั้นจะได้อย่างนี้ แต่มันก็ไม่ได้เกิดขึ้นตามที่เราคิดไว้เสมอไป เพราะว่าทุกเรื่องราว ทุกเหตุการณ์ที่ผ่านเข้ามา ล้วนแล้วแต่มีเหตุปัจจัยของมัน เราไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้เราจะเจอกับอะไร อนาคตที่ยังมาไม่ถึงนั้นจะเป็นอย่างไรบ้าง สิ่งที่เป็นอนาคตก็เป็นเพียงความนึกคิดของเราในขณะนี้นั่นเอง พระอรหันต์พระอริยเจ้าท่านจึงบอกว่า อนาคตเป็นสิ่งไม่มีอยู่จริง เป็นเพียงความคิดความปรุงแต่งของจิตในขณะนี้เท่านั้น ดังนั้น ความสุขจึงมีอยู่แล้วกับขณะนี้ แต่เมื่อจิตนี้ไหลไปในอดีต หรือไปพะวงถึงอนาคต ความสุขจึงหายไป พระอริยเจ้าทั้งหลายท่านจึงบอกว่า จงอยู่กับปัจจุบัน เพราะคำว่าปัจจุบัน เป็นเพียงขณะเดียวที่มีอยู่จริงนั่นเอง ความสุขก็อยู่ตรงนี้ ความจริงก็อยู่ตรงนี้ นี่แหละคือสัจธรรมที่แท้จริง สิ่งต่างๆที่ผ่านเข้ามาในชีวิต จะเป็นเรื่องราวที่ผ่านเข้ามาทางอายตนะ ทางตา ทางหู ทางจมูก ทางลิ้น ทางกาย ทางใจ เป็นสาเหตุให้จิตนี้ปรุงแต่งไปในเรื่องราวต่างๆ ความปรุงแต่ง หรือสังขารขันธ์ สิ่งนี้นี่เองที่เป็นต้นเหตุของความทุกข์ ท่านจึงถือเป็นพิธีกรรมหรือประเพณี แห่งพิธีกรรมอย่างหนึ่ง เวลาพระไปสวดหรือบังสุกุล ท่านมักจะสวดว่า อนิจจาวัฏสังขารา สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปาทวยธัมมิโน มีอันเกิดขึ้นแล้วเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปปัชชิตวานิรุชฌันติ เกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังวูปสโมสุโข การเข้าไประงับสังขารได้เป็นสุข คำว่าสังขารในที่นี้ไม่ใช่หมายถึงที่ร่างกายหรือร่างกายของคนที่ตายหรือศพที่จะต้องเอาไปเผาไปฝังที่จะสลายไป แต่สังขารของท่านความหมายของคำนี้คือหมายถึงการปรุงแต่งที่จิตนี่เอง หรือการปรุงแต่งของธาตุของขันธ์ของสังสารขันธ์ของสังขารขันธ์ของสิ่งต่างๆที่มีการปรุงแต่ง ถ้าสิ่งที่ไม่มีการปรุงแต่งก็มีสิ่งเดียวเท่านั้นคือสภาวะพระนิพพาน นอกนั้นล้วนเป็นสังขารหรือสังขารธรรมทั้งสิ้น เมื่อไม่มีการปรุงแต่ง คือไม่มีความคิดกังวลปรุงแต่งไปด้วยกิเลส นั่นแหละความสุขจึงเกิดขึ้น เตสังวูปสโมสุโข การเข้าไประงับการปรุงแต่งของจิตได้ จึงจะเป็นความสุข เป็นการสอนธรรมะชั้นปรมัตถ์เลยทีเดียวสำหรับพิธีกรรมตรงนี้ แต่คนส่วนใหญ่ไม่เข้าใจ ดังนั้นท่านทั้งหลายจงตระหนักรู้ถึงความจริงตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป